สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องจ้าเอาเมลี่สวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละจ้า วันนี้ก็ อีกหนึ่งทริปที่จะถ่ายให้ทุกคนดูได้เนี่ยนะจ๊ะเนาะทางใต้ของอังกฤษนะคะ ที่เรามาเที่ยวเรามาหลายวันแล้วก็ต้อง ถ่ายไว้ไปดู เก็บไว้ดูด้วยนะพี่น้องคะใครสนใจก็มาดูด้วยกัน นะนะจ๊ะ ในจุดที่เรามาก็คือเขตดอเซตเนาะค่ะแต่ว่าตรงที่เราจะไปนี้คือไม่ เป็น next door ก็คืออยู่ใกล้ๆของดอเซตนั่นแหละจ้ะเราได้มาแล้วเราก็เลย จะต้องไปเยี่ยมชมเนาะค่ะที่นี่ นะพี่น้องคะ หลายคนใช่ว่า คงรู้เนาะค่ะในเรื่องของ Stonehenge ตอนที่เราเรียนหนังสือน่ะนะ อันนี้คือความใฝ่ฝัน ของทรายเลยตอนที่เรียนหนังสือว่าอยากจะอยากจะเห็นน่ะนะคะ แต่ว่าพอมาที่อังกฤษในช่วงแรกๆนะคือช่วงลูกสาวเกิดนะแรกๆเนี่ยยังยุ่งยากอยู่ในการดูแล ดูแลเมลี่แล้วก็แล้วก็รอให้เขาโตประมาณนี้แหละใส่ว่าพอดีเลยที่จะเรียนรู้ที่จะได้เห็นเมลี่อยาก อยากเห็นไหมคะสโตนเฮน
Yeah. อยากเห็นค่ะ
อยากเห็นค่ะ นั่นแหละพี่น้อง น้องเมลี่ก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะใส่ก็อยากเห็นสโตนเฮนนี่มันเป็นอหย่างกับพี่น้องเขาเอ่นว่าไม่มีใครรู้ว่า ว่าใครเป็นแบบว่าสร้างเพื่ออะไรเนาะค่ะแล้วก็ สร้างได้ยังไงจังสินะจ้ะเพราะว่ามันหินหนักหนักสมัยก่อนๆนะสินะ มันไม่มีเครื่องมือช่วยอย่างสินะเขายกใส่กันได้ยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำเพื่ออะไรอย่างสินะพี่น้องจ๋า เราจะพากันไปดูเนาะเขายกให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคไอ้อันนี้ของยุคกลางมั่งนะพี่น้องถ้าเป็นสโตนเฮนนี่ยุคกลางมันจะมียุคก่อนยุคกลางแล้วก็ยุคสมัยปัจจุบันน้องเดี๋ยวใจจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูคือตื่นเต้นพี่น้อง <laughs> เจ้าตื่นเต้นก็ใส่บอ <laughs> กำลังขับรถไปจากที่เราพักนะนะคะไปเที่ยวแต่ละจุดแล้วก็ที่ไหนมันใกล้ก็ไปในสนามอาจารย์เนาะนั่นแหละ ไปเดี๋ยวพ่อไม้ขับรถไป รถติดขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ละสร้างตั้งแต่รถติดนี่แหละจ้ะ ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว ช่วงปิดเทอมคนเยอะดูรถทางจอดฝั่งนู้นพี่น้องนู่น
Must be on that road then up there.
อ่า car park รถโอ้โห แล้วเราก็ไปซื้อ ticket นะคะทุกคนค่ะ คิวยาวมากพี่น้องซื้อตั๋วเบิ่ง วันนี้ซื้อหรือว่า pre-book ก็คือจองมาแล้วก็ คิวยาวคือเก่าจ้ะ จะไปทางนั้นเป็น membership ก็ยาวเหมือนกัน ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็จะต้องนั่งรถไป อันนี้ค่ะ คิวรถ แล้วค่อยเดินกลับมาก็ได้ พอถามเขาว่าเดินไปได้ไหมเขาบอกว่านั่งรถไปก่อน
I think
นั่งรถไปแล้วไม่รู้ไกลขนาดไหน แต่ว่าเดี๋ยวตอนขากลับถ้ามันไม่ไกลก็เดินเนาะไม่ดีเนาะ อืมเพราะเดินกลับก็มีเยอะอยู่ รถมาส่งแล้วจ้ะเราก็เดินเข้าไป เข้าไปใกล้ที่สุด แต่เขามีที่ล้อมไว้อยู่แล้วตามที่เราดูเนาะพี่น้องคะเขาไม่ให้เข้าไปสัมผัสนะจ๊ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะจุดที่คนยืนอยู่เยอะๆนะก็เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดเนาะค่ะ สามารถเห็นใกล้ที่สุดใส่ตื่นเต้นมากๆพี่น้องบอกไม่ถูกแล้วก็ดีใจเนาะค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นความตั้งใจเหมือนที่บอกทุกคนนั่นแหละค่ะว่าสมัยก่อนเนี่ยไส้เอารูปขึ้นในหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะคะว่าหมายถึงว่าฉันอยากเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สโตนเฮนจ์กำแพง เมืองจีนหรือหอเอนปิซปีซ่าหรืออะไรที่อยู่อิตาลีเนี่ยนะพี่น้องคะแต่ว่าเรามีโอกาสตัวนี้เราก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยมามาจ้ะเสียดายวันนี้มันลมเนาะบางช่วงลมมากใช่ก็จะได้ปิดเสียงลงอะนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวใส่ถ่ายไปฝากทุกคนนะคะ รายละเอียดต่างๆก็ดูเอาเนาะค่ะว่ามันมีหินกี่ก้อนแล้วมันเป็นตั้งอยู่ลักษณะยังไงเกิดขึ้นตอนไหนก็ไปอ่านดูนะจ๊ะ นี่มือเจ้า พวกเจ้าไม่ต้องมาเที่ยวเดี๋ยวใส่ถ่ายให้ดู หินกี่แท่งกี่แท่งมือเจ้าว่าโอ้ยพี่น้องเลย แท่งแล้วหนักๆเนาะสมัยก่อนสี่ห้าพันปีมันไม่มีเครื่องยกนะ ไม่มีใครรู้ว่า เขาสร้างเพื่ออะไรแล้วก็ สร้างได้ยังไงสนะจ๊ะเพื่ออะไรแล้วก็ได้ยังไงสนะจ๊ะ คนเยอะมากพี่น้องคะเพิ่ง ถ้าจะถ่ายให้ดูตรงนั้นเขาจะมาถ่ายทำหนังมั้งเนี่ย คนเต็มเลย แล้วก็ให้เดินรอบๆเฉยๆพี่น้องเขาไม่ให้เขาไปใกล้จ้าลูก ไหนไม่ได้ถ่ายเออเดี๋ยวมันก็เข้มอืมนี่แหละไม่ได้เอากล้องของประยุถ่าย ฮะ อันนี้คือแบบว่าถ่ายได้เต็มที่เพราะว่าแต่ละคนก็คือมีแต่กล้องนะคะพี่น้องคะดูฝั่งนี้ก็สวยไหมเขาเส้นเนี่ยเออฝั่งนี้ก็สวย แต่ไม่มีแดดก็พอดีแล้วค่ะแบบนี้เพราะว่ามันอันนั้น ถ้าแดดมากมันร้อนเกิน one two three smiling นี่แหละพี่น้องใส่ใส่อันผู้บ่าวสองคนนั้นถ่ายรูปให้ <laughs> คือแบบว่า ตอนเราเห็นในรูปแล้วใส่กับไอ้เคยตั้งรูปอันนี้นะเคยตั้งรูปอันนี้ไว้ในไอ้ไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะหน้าคอมพิวเตอร์หน้าจอคอมพิวเตอร์ พี่น้อง อยากมามาก ตอนนี้ก็ได้มาสมใจแล้วเนาะตรงนู้นเป็นทุ่งใกล้ที่สุดที่ไทยถ่ายให้ดูนั่นแหละจ้ะนี่ก็จะอ้อม ก็จะเป็นแบบนี้อ้อมไปจ้ะอ้อมไปนู่นพี่น้องคะแล้วตรงนี้ไม่ค่อยมีคนยืนเพราะมันไกลสักหน่อยเนาะ แต่มันก็โอเค ทางนู้นเต็มคนเต็มไทยเลยมาถ่ายทางนี้จ้ะ วันนี้ก็เสนอตอน Stonehenge พี่น้อง Stonehenge ก็ตามประวัติศาสตร์ไปอ่านเอาจ้ะแต่ว่าที่ใส่หลู่ๆเนาะก็มีแค่ที่ที่พูดถึงนั่นแหละจ้ะว่า อ่าไม่รู้ มันมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ทุกคนเลยอยากมาดูนะนะจ๊ะ หลายอย่างนะเนาะจ๊ะ ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยในยุคกลางนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นยุคกลาง ทีนี้นะ เหมือนที่บ้านน่ะแหละจ้ะ ถ้าถ้าใส่ก็จำได้แค่นี้ว่าสี่ถึงห้าพันปีโดยประมาณที่เขาเอาหินไปตรวจเนาะพี่น้องแล้วเขาไม่รู้เขา สี่ห้าพันปีไม่ไม่มีเครื่องเนาะเขาว่ามันก็คือ ยกขึ้นไปได้ยังไง แล้วก็ยกสร้างแบบนี้เพื่ออะไรอย่างสนะพี่น้องค่ะอันนี้ล่ะ นี่ เขาพยายามให้เป็นแบบนี้เหมือนเราไปยืนนะจ๊ะแต่ว่าใส่เห็ดบ่เป็น <laughs> มองพุ่น <laughs> มันก็มีอะไรให้ทำเยอะๆน้องเมลีมาไปอีกแม่ไปอีกมันมีอีกอันนึง เขาให้ทำมาสั่น ไหนเมลี่ <laughs> กระโดดบ่ไหน <laughs> เฮ้ย น้องเมลี่ถ่ายไว้เยอะๆนะคะเมลี่
I in the truck too.
เหรอ ไม่ไม่ไม่ได้มาบ่อยนะคะ ทุกคนค่ะหมายถึงทราย ตัวนี้ค่อนข้างจะง่ายน้องเมลี่เหมือนว่าเราจับอยู่ เหมือนเราจับอยู่
That's not good.
เดี๋ยว เมลี่ต้องมาทางนี้ลูก มาทางนี้เออนี่แหละเอา เอามือขึ้นมานิดนึง เสียดายมันลมพี่น้องมาทางนี้ยิ่งลมมากเลยทรายก็เลยจะได้มาพูดให้ฟังเอาเพราะว่าเวลาเราดูมันจะรำคาญมากๆลมเนาะนี่แหละเขาก็จะมีรูปเนาะค่ะให้ขึ้นให้ว่าเราทำแบบนี้เนี่ยคนเขาถ่ายมานะมันดูดีเขาดูแล้วมันสวยอย่างหรืออะไรอย่างนี้เนาะค่ะเขาก็จะมีให้ให้ให้เราเป็นตัวอย่างว่าลองถ่ายแบบนี้ แต่ว่าทรายถ่ายไม่ได้สักรูปหมายถึงว่าการวางกล้องวางอะไรมันต้องรู้นะนะคะไม่ไม่ค่อยได้เหมือนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะพี่น้อง หลังจากนั้นก็พากันนั่งพัก ไปแล้วค่ะ ไปแล้วพี่น้องจ้า คนเยอะมากเลย <laughs> ทริปสโตนเฮนแค่นี้ก่อนนะคะเมลี่ บ๊ายบาย ขากลับพวกทรายเดินเอาจ้ะ ก็ take ประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีได้นะจ๊ะพี่น้องคะ เดินออกกำลังกาย แต่เที่ยวอังกฤษส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นอะไรที่
Any sheep shit.
ที่แบบนี้นะคะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็แนะนำเป็นกางเกงเนาะพี่น้องคะหน้าร้อนก็กางเกงขาสั้น นอกจากงานกลางคืนว่าเราจะไปอะไรอย่างนี้นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เลยเริ่มร้อนนิดหน่อยแล้ว คุณพ่อลูกคุณแล้วน่าจะสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยผู้ใดผู้ใดสิตื่นเต้นคือใช่ปะอันคนไทยวิดีโอนี่ตื่นเต้นมากๆแล้ว <laughs> อยู่อยู่นานนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้ถ่ายตอนนั่งเนาะแล้วก็มันมีเก้าอี้นั่งให้ดูรอบๆนะจ๊ะอยู่นั่นนะนานพอสมควรเนาะค่ะอ่าเพราะมันมันให้เดินรอบอะนะพี่น้องค่ะ เดินรอบดู แล้วก็มีที่นั่งให้นั่งพักพวกชายก็นั่งนั่งดูนั่นพอสมควรพูดกับไมเคิลอยู่ว่า ฉันจะมาครั้งเดียวนี่แหละไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันแพง <laughs> แต่ว่ามันไม่มีใครรู้เนาะ no we don't know อาจจะได้มาอีกก็ได้ เราไม่รู้เผื่อมีลูกมีหลานที่ที่เราสามารถแบบว่ายังเดินได้อยู่สินะเนาะมาเที่ยวได้ แต่ว่าพูดกับไมเคิลว่า โอ้มันแพงจังเลย แต่ว่าก็คือเรามาเที่ยวเราก็คือจ่ายเข้าไปดูอยู่แล้ว นอกจากนอกจากเมลี่เขาจะโตเป็นสาวเขามากับเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปอีกนะพี่น้องนี่แหละทริปวันนี้พิเศษมากเลย เอาไปฝากทุกคนถ้าใครชอบนะพี่น้องคะที่ฉันนี่ตื่นเต้นหลายแล้วนะ <laughs> เหมือนที่ว่าล่ะ มันมันเคยแบบว่าเคยเอารูปภาพขึ้นในคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ ในคอมพิวเตอร์ตัวเองว่าชอบมากๆอะนะพี่น้องอยากเห็นได้ยังสินะ ได้เห็นแล้ว
I'm just gonna get some out.
ได้เห็นแล้วพูดเก่งยังใช่อีหยัง
That is a big stain.
เมลี่ได้เห็นอี หยัง
He's trying to get it out.
อะไรแก่งไส้อยู่ข้างหลังนี่ <laughs> พ่อกับลูกมันก็สร้างก็สร้าง What you doing?
It just says, it says lovely wife.
ลมลมลมพี่น้องใส่กันเลยมาพูดให้ฟังว่าเราทำอะไร สองพ่อลูกนี่แกล้งใส่พี่น้องคะใส่ว่าเอามาดูซิมันรูปอะไรที่พากันวาดเพราะแถวแถวนี้มันจะมีหินชอล์กเยอะนะนะพี่น้องคะ <laughs> ไมเคิลเขาแกล้งใส่กับเมลี่เนาะใส่ว่ารูปอะไรนี่ เมลี่บอกว่าพ่อบอกว่ารูปไอ้กล้วยกับรูปลูกแพรสองลูกคนว่า <laughs> พี่น้องคะเป็นตาสั่งคืออย่างที่สองพ่อลูกนี่เขาแกล้งใส่เลยนะจ๊ะพี่น้องกำลังเดินตอนนี้ขากลับเหมือนที่ว่าแล้วเราก็เลยเดินออกกำลังกายกลับกันนะนะจ๊ะพี่น้อง ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลเวลาเดินกลับนี้ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาที ตรงนี้อยู่แถวที่เราหลัง ตึกที่เราซื้อตั๋วเนาะค่ะเขาจะมีที่เข้าห้องน้ำมีอะไรทุกอยู่แถวนั้นแหละจ้ะแต่ว่านี่คือเป็นให้คนดูเนาะค่ะเหมือนกับการจินตนาการเพราะมันเป็นเครื่องหมาย question mark ที่คำถามแต่แบบว่าเขาคิดว่าคนที่มา
เหมือนบ้าน
บ้านก่อสร้างอะไรนะ
คนที่สร้าง
Stonehenge นี่
Stonehenge อาจจะอยู่แบบนี้ว่าซั่น
เป็นแบบนี้หรือเปล่าจังซี้นะบ้านที่เขาอยู่จังซี้นะจ้ะบ้านมันก็เป็นเหมือนบ้านสมัยก่อนสมัยโบราณสมัยก่อนๆก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องค่ะ
มันก็เป็นการสงสัยเป็นการคิดเอานะคะคิดว่า
ไปแล้วค่ะวิดีโอนี้พี่น้องค่ะ
อ่ะหันมาหันมา
ทริป Stonehenge ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย